ครับการแข่งขันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับโค้ชเชครับ
ครับก็ครั้งนี้ก็เป็นอ่า World Grand Prix อ่าซีรีส์สามก็ที่แมนเชสเตอร์ครับที่อังกฤษครับก็วันนี้ก็เราก็ลงแข่งสองคนครับรุ่นสี่สิบเก้าน้องเทนนิสครับห้าแปดก็เป็นน้องฮามานครับก็ก็พูดถึงฮามานก็เขาก็แมตช์แข่งขันใหญ่ๆก็เป็นแมตช์ครั้งนี้ครั้งแรกครับแต่ว่าฮามานก็ได้ชนะสองสองรอบสองครั้งก็ก็วันนี้ก็เล่นดีครับก็ผมก็พอใจจริงๆครับแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้เหรียญครับแพ้ก็รอบชิงทองแดงแต่ว่าผมก็ดูเรื่องสำคัญก็ก็เรื่องเล่นครับก็เขาก็เล่นดีมากครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะผมคิดว่ามีอนาคตดีครับแล้วก็สำหรับเทนนิสก็ตั้งแต่ที่กลางปรีที่ปารีสครับก็หลายคนก็ขึ้นมาจากเยาวชนแล้วก็เป็นนักกีฬาตัวใหม่ขึ้นมาครับรุ่นสี่สิบเก้าครับเพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ด้วยครับก็เป็นปกติเป็นนักกีฬายุโรปก็ยังแข่งอ๋อแข่งแข่งอยู่ครับก็แข่งขันเพราะฉะนั้นก็เป็นสเปนกับเป็นตุรกีก็ก็ยังก็เล่นดีครับแต่ว่าก็ครั้งนี้ก็ได้เหรียญทองครับแต่ว่าเราก็ต้องอีกสองปีที่โอลิมปิกครับอันนี้ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็เราก็ต้องต้องปรับตัวเราก็ต้องต้องให้เพิ่มเติมก็ยังยังต้องต้องเราก็เพิ่มเติมอีกครั้งนึงครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้เหรียญทองก็ดีใจเราก็ก็ก็วันนี้ก็ได้ความสำเร็จที่แมนเชสเตอร์ด้วยครับครับ